เรามาดูขั้นตอนการปฏิบัติมอเตอร์เลยนะครับ ต่อไฟกระแสตรงขั้วบวกจากแหล่งจ่ายไฟเข้าที่แอมมิเตอร์ ออกจากแอมมิเตอร์เข้าขา ซี หนึ่ง ต่อสายไฟจากขั้วลบเข้าขา บี สอง อี หนึ่ง ขนาน ซี หนึ่ง อี สอง ขนาน บี สอง ต่อคร่อมโวลต์เพื่อวัดแรงดัน การทดลองที่หนึ่งนะครับ ปรับแรงดันไปที่ ห้าสิบ โวลต์ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าห้า แอมป์ ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า รอบต่อนาที การทดลองที่สองนะครับ ปรับแรงดันไปที่ แปดสิบ โวลต์ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์หก แอมป์ ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า รอบต่อนาที การทดลองที่สาม ปรับแรงดันไปที่ หนึ่งร้อย โวลต์ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่ง แอมป์ ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที การทดลองที่สี่ ปรับแรงดันไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดสอง แอมป์ ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า รอบต่อนาที การทดลองที่ห้า ปรับแรงดันไปที่ สองร้อย โวลต์ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แอมป์ ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ กราฟแสดงกระแสและแรงดันจากการทดลอง สรุปผลการทดลอง เมื่อแรงดันเพิ่มขึ้นกระแสจะเพิ่มขึ้น กราฟแสดงกระแสและความเร็วจากการทดลอง สรุปผลการทดลอง เมื่อกระแสเพิ่มขึ้นความเร็วรอบจะเพิ่มขึ้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ